ตอบโจทย์คืนนี้ยังอยู่ที่เรื่องโครงการรับจำนำข้าวนะคะ คืนนี้คุยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะ คุณบุญทรงเตริยาภิรมย์ต่อเนื่องจากเมื่อคืนนะคะ ที่เมื่อวานนักวิชาการสองท่านออกมาพูดถึงเหตุผลที่ทำไมถึงเดินหน้าไม่เห็นด้วยกับโครงการรับจำนำข้าว วันนี้ฟังจากฝั่งรัฐบาลจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ที่เริ่มเดินหน้าในล็อตสองแล้วค่ะ สวัสดีค่ะท่านรัฐมนตรีคะ
ครับสวัสดีครับคุณณัฐา
ได้ยินเสียงทักท้วงบ้างไหมคะ เสียงเป็นห่วงเรื่องรับจำนำข้าวหนักมากเลย คิดว่าจะต้องทบทวนบ้างไหมคะ
ก็ในระยะเวลาที่ผ่านมาก็ฟังอยู่ตลอดนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักวิชาการและก็นักการเมืองฝ่ายที่อยู่ฝ่ายค้านนะครับ แล้วอาจจะมีผู้ส่งออกบ้างนะครับ ในขณะนี้ก็ต้องกราบเรียนว่าโครงการที่เราดำเนินการมาในช่วงปีก่อนหน้าเนี่ย ยุติจบสิ้นละ ถึงวันที่สามสิบกันยายน ฉะนั้นเริ่มต้นวันที่หนึ่งก็คือเมื่อวานนี้นะครับก็จะเป็นโครงการของปีถัดไปนะในปีห้าห้าห้าหก
ค่ะ เดินหน้าแน่นอน
ก็ยัง
ร้อยเปอร์เซ็นต์
วันนี้ก็นำเรื่องเข้าสู่การพิจารณาของคอรอมอก็ได้รับความเห็นชอบเรียบร้อยแล้วนะครับ
อะไรเป็นเหตุผลที่รู้สึกว่ามั่นใจต้องเดินหน้าต่อแน่นอนถึงแม้จะมีเสียงคัดค้าน
แล้วก็ คือคืออย่างนี้ครับต้องกราบเรียนก่อนว่าเบื้องหลังแนวความคิดของการทำนโยบายเนี่ยตั้งแต่เราเริ่มรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งเมื่อปีที่แล้วนะครับ เอ่อเราต้องการยกระดับคุณภาพชีวิตชาวนา ต้องการให้ชาวนามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีรายได้มากขึ้น เราต้องการยกระดับสินค้าเกษตรไม่ว่าจะเป็นข้าวหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับที่ที่มีการปลูกเป็นพืชเศรษฐกิจในเมืองไทยเนี่ยให้ชาวนาเนี่ยให้ผู้ปลูกเกษตรกรมีรายได้มากขึ้น
ค่ะ
จากกระบวนการตรงนี้เพื่อจะยกระดับราคาสินค้าเกษตรดังนั้นสองประเด็นนี้เนี่ยเป็นปรัชญาหลักนะครับดังนั้นเนี่ย เรามองว่าชาวนาเนี่ยคือผู้ที่ควรจะได้รับประโยชน์สูงสุดจากโครงการเหล่านี้ดังนั้นเราดำเนินการมาหนึ่งปีเนี่ยก็เป็นข้อพิสูจน์อยู่แล้วนะครับว่าราคาข้าวในตลาดเนี่ยสูงขึ้น ทั้งในประเทศและก็ในราคาเฉลี่ยที่ส่งออก
ค่ะ
ชาวนาได้เงินมากขึ้นแน่นอนนะครับและเราก็มีการสำรวจความคิดเห็นไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่ที่ไปสำรวจชาวนามีความพอใจ
แต่มีข้อมูลจาก ที ดี อาร์ ไอ ออกมานะคะ บอกว่าโครงการนี้ที่ผ่านมาใช้เงินไปแล้ว สามแสนล้าน ขาดทุนไป หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้าน เกษตรกรได้เงินจริงๆเนี่ย ห้าหมื่นหกหมื่น ล้านบาท
คือ
แล้วก็โรงสีเนี่ยเป็นฝ่ายที่ได้รายได้ไป ตรงนี้จะตอบว่าไงคะ
ก็ต้องเรียนว่าผมไม่ ผมไม่เชื่อตัวเลขของ ที ดี ไอ ไอ้ที่ว่าขาดทุนแสนกว่าล้านเนี่ยนะ
รัฐบาลมีตัวเลขมายืนยันงัดค้างไหมคะ
คือคือคือกราบเรียนอย่างนี้เราเริ่มดำเนินโครงการมาจนขณะนี้ยังมีข้าวอยู่ในมือที่เรายังระบายไม่หมด เอาตัวเลขตรงไหนมาวัดว่าขาดทุนหรือกำไร ผมพูดอยู่เสมอว่าโครงการนี้จะบอกได้ว่าขาดทุนกำไรเนี่ย จะต้องเป็นโครงการในปีหน้าเมื่อปิด การระบายเรียบร้อยหมดแล้วขายข้าวหมดสต็อกแล้วตรงนั้นน่ะจึงจะมาคำนวณได้ใช่ไหมครับ เรียนอย่างนี้ครับว่าโครงการในลักษณะอย่างนี้ ไม่ใช่ว่ารัฐบาลอื่นไม่เคยทำ รัฐบาลที่ผ่านมาก็ทำในโครงการอื่นๆทุกโครงการที่เราต้องการจะยกระดับคุณภาพของประชาชน มันเป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องเข้าไปรับภาระทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถไฟฟรีรถเมล์ฟรี ตรึงราคาก๊าซหุงต้มตรึงราคาน้ำมันดีเซลทุกอย่างรัฐบาลต้องใช้เงินหมด มันมันต่างกับเรื่องของการรับจำนำข้าวตรงไหน
แต่ว่าตรงนี้ก็อาจจะยังไม่มีอะไรบอกได้ว่าเกษตรกรหรือว่าชาวนาจะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นทั้งหมดอาจจะกลุ่มหนึ่งแต่ว่าโดยรวมล่ะคะ
คืออย่างนี้ครับ เมื่อเมื่อเรายกระดับราคาข้าวขึ้นมาจากปีก่อนหน้านู้นเนี่ยที่เคย ชาวนาเคยขายข้าวในตลาดในเมืองไทยเนี่ยข้าวเปลือกเอาเดินไปขายให้โรงสีเนี่ย ตันหนึ่งได้หกเจ็ดพัน แปดพันสูงสุดก็เก้าพัน แต่ปีนี้เนี่ย ชาวนาเอาข้าวมาเข้าในโครงการรับจำนำเนี่ย เราตั้งไว้ตั้ง หมื่นห้าพัน กับ สองหมื่น นะฮะแต่ว่า หมื่นห้าพัน เนี่ยหมายความว่าความชื้นต้องไม่ต่ำไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีการลดหลั่นกันลงไป ดังนั้นเนี่ย ดูแล้วนะครับไม่ว่าจะโดยวิธีการดูแบบไหนก็แล้วแต่ราคาที่ชาวนาเอาข้าวมาจำนำหรือขายได้ในตลาดทั่วไปก็ยังสูงกว่าที่ผ่านมาในอดีตทั้งสิ้น แล้วปีนี้เป็นปีแรกที่ชาวนาเนี่ยขายข้าวในตลาดแม้ว่าไม่เอาเข้าโครงการรับจำนำ ก็ราคาได้สูงเกิน หนึ่งหมื่น บาท
ค่ะ
เมื่อได้มากขนาดนี้ในขณะที่ต้นทุนไม่ได้เพิ่มขึ้นตาม ก็ตอบได้อยู่อย่างเดียวก็คือว่ามีกำไรมากขึ้นเหลือเงินใช้มากขึ้นลดหนี้สินได้มากขึ้นแล้วเงินเหล่านั้นไปไหนครับเงินเหล่านั้นก็ไปจับจ่ายใช้สอยอยู่ในระบบเศรษฐกิจของประเทศไทย
ตรงนี้อาจจะต้องเป็นเรื่องที่พิสูจน์กันในระยะยาวว่าเงินจริงๆแล้วเข้ากระเป๋าใครกันแน่แต่ว่าถ้าเกิดฟังจากความเห็นของ
ใช่ไหม ผมผมเรียนอย่างนี้ก่อนคือเงินเข้ากระเป๋าชาวนาแน่นอนเมื่อชาวนาเอาข้าวไปจำนำที่โรงสีเขาจะได้รับใบประทวน ใบประทวนเนี่ยเอาไปส่งให้ธกสเพื่อเอาไปรับสตังค์ ชาวนาไม่ได้ถือเงินสดๆออกมานะฮะ ใบประทวนเขียนว่าจำนวนข้าวมีเท่าไหร่ได้รับเงินเป็นจำนวนรวมเท่าไหร่ธกสมีหน้าที่โอนเงินนั้นเนี่ยเข้าบัญชีให้ชาวนา มันไปเข้ามือใครครับ
มีข้อสังเกตว่าอาจจะเป็นโรงสีขนาดใหญ่โรงสีขนาดเล็กชุมชนต่างๆชาวนารายเล็กรายย่อยเนี่ยไม่ได้
เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ครับเป็นไปไม่ได้
ทำไมท่านมั่นใจขนาดนั้นคะ
คือกระบวนการเนี่ยมันมีการตรวจสอบทุกขั้นตอนแล้วชาวนาที่เอาข้าวไปเนี่ยเขาก็จะดูวิธีการชั่ง ดูการวัดความชื้นซึ่งเมื่อทั้งสองฝ่ายเนี่ยชาวนาก็ดี โรงสีก็ดีพอใจเนี่ย ตรงจุดนั้นเนี่ยจะมีกรรมการกลางอยู่ด้วยนะฮะมีเจ้าหน้าที่ธกสมีเจ้าหน้าที่ของอคส ในปีนี้เราเพิ่มเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปด้วยนะครับเพื่อจะต้องไปดูให้ความเป็นธรรมให้กับเกษตรกรชาวนา เมื่อดู ได้รับความเป็นธรรมเรียบร้อยแล้วเนี่ยจึงจะมีการออกใบประทวน
ค่ะ
มันไม่มีตรงไหนเลยฮะที่จะมีเงินไปเข้ามือใคร
แต่ว่าในจากการสำรวจออกมาหรือว่าจากข้อมูลของอาจารย์ทางนิด้าแล้วก็นักวิชาการที่ไม่เห็นด้วยบอกว่าจากครัวเรือนเกษตรกรสองล้านหกแสนคนได้ประโยชน์กันจริงๆเนี่ยหนึ่งในสามเท่านั้นเองนะคะ
ก็ไม่จริงอีกเช่นกันนะฮะ เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับ กระทรวงเกษตรเนี่ยมีสามล้านกว่าครัวเรือน นะในช่วงที่มีการประกันรายได้เนี่ยจากสามล้านกว่ากลายเป็นห้าล้านกว่า เพิ่มมาจากไหน ทำไมไม่มีใครถาม ขณะนี้สามล้านกว่าเนี่ยเขาปลูกข้าวนาปีกับนาปรังแตกต่างพื้นที่กัน ในนาปรังเนี่ยปลูกเฉพาะในพื้นที่ ภาคเหนือตอนล่างกับภาคกลาง ภาคอีสานไม่มีปลูกนาปรังนะฮะปลูกนาปีคือปลูกได้ครอบเดียวต่อหนึ่งรอบหนึ่งปีเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยสามล้านกว่าก็คือทั่วประเทศงั้นเรานับเฉพาะนาปรังมันก็เหลือสองล้านกว่าเพราะว่าอีกล้านกว่านี่มันอยู่ใน
ค่ะ
อีสาน ทำไมข้อมูลเหล่านี้ไม่เอาออกมาพูดกันให้หมดถูกไหมฮะแล้วไอ้สองล้านกว่าเนี่ยเมื่อมาเข้าโครงการเขาก็ได้รับ เต็มเม็ดเต็มหน่วยปลูกเท่าไหร่ขึ้นทะเบียนกับกระทรวงเกษตรเท่าไหร่ มีพื้นที่ปลูกเท่าไหร่คำนวณออกมาเป็นปริมาณเท่าไหร่นะกี่กิโลกรัมต่อไร่กี่ตันต่อครัวเรือนมันมีกระบวนการตรวจสอบขั้นตอนครบหมดนะฮะไม่มีใครไปทำอะไรเหล่านี้ได้เลย
ความเป็นห่วงเรื่องของการบิดเบือนกลไกตลาดในระยะยาวและจะไม่นำไปสู่การเปิดเสรีทางการค้าจริงๆกลายเป็นว่าตอนนี้รัฐบาลผูกขาดเรื่องของปริมาณข้าวราคาข้าวทั้งหมดตรงนี้ไม่กังวลเลยเหรอคะ
ก็ พูดกันก็บิดเบือนอีกนะฮะคือปริมาณข้าวในประเทศไทยนะปลูกเนี่ยที่ดินที่สำหรับปลูกข้าวพื้นที่นะฮะหกสิบกว่าล้านไร่ ในหนึ่งปีนาปีและนาปรังรวมกันหมดเนี่ยเต็มที่สูงสุดเนี่ยปลูกได้ไม่เกินสามสิบห้าล้านตัน ปีที่แล้วรัฐบาลรับจำนำเนี่ยนาปีมา หกจุดเก้า ล้านตันข้าวเปลือก นาปรังเนี่ย ปิดโครงการเมื่อวันที่สามสิบกันยายนเนี่ยสิบสี่ล้านกว่าตัน รวมแล้วเนี่ยยี่สิบเอ็ดล้านตัน แล้วถามว่าอีกสิบสี่ล้านตันไปอยู่ในมือใครครับ ถ้าไม่ใช่พ่อค้า ถ้าไม่ใช่โรงสีถ้าไม่ใช่ผู้ส่งออกหรือผู้บริโภคในประเทศ ผมถามว่าแล้วอย่างเงี้ยจะกล่าวหาว่ารัฐบาลเนี่ย โมโนโพลีได้ยังไง โรงสียังซื้อข้าวได้ผู้ส่งออกยังซื้อข้าวได้ ถูกไหมครับสิ่งที่รัฐบาลต้องการทำก็คือว่าให้ความเป็นธรรมกับเกษตรกรชาวนาเขาควรจะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จากข้าวที่เขาปลูกและผลผลิตที่เขาเก็บเกี่ยวได้ ไม่เช่นนั้นเนี่ยมันก็จะเหมือนกับในสิบปีห้าสิบปีที่ผ่านมาคือปลูกเท่าไหร่ก็ขาดทุน
เข้าทางประชานิยมไหมคะต้องการที่จะได้เสียงมวลชนจำนวนมากเพื่อเข้ามาสนับสนุนนโยบาย
ประกันราคามันเป็นประชานิยมไหมล่ะฮะแจกเงินโดยไม่ได้ข้าวเนี่ย ใช่ไหมครับคือถามจริงๆว่า วิธีการ ทำวิธีการคิด แตกต่างกันแน่นอนแต่เป้าหมายก็คือว่าให้เกษตรกรชาวนาได้ประโยชน์ จะเรียกว่าอะไรที่มันไม่ต่างจากคำว่าประชานิยม
สิ่งที่เป็นห่วงตอนนี้กันมากนะคะเรื่องของสต็อกข้าวที่จะอยู่ในกำมือของโรงสีขนาดใหญ่ที่รัฐบาลจะต้องเร่งระบายท่านรัฐมนตรีบอกว่าตอนนี้ทำสัญญา จี ทู จี เดินหน้ากันละ
ครับ
ตอนนี้ทำได้กี่กี่ล้านบาทแล้วประเทศไหนบ้างคะ
เรามี ข้าวที่เข้าโครงการมาอย่างที่ผมกล่าวไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะทั้งหมดก็ประมาณยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดล้านตันข้าวเปลือก มันก็จะแปรสภาพมาเป็นข้าวสารได้ประมาณสักสิบเอ็ด ล้านถึงสิบสองล้านขณะนี้เนี่ยเรา ระบายผ่านระบบ จี ทู จี ไปแล้วประมาณเจ็ดล้านกว่าตันนะฮะประมาณ เจ็ดจุดสาม ล้านตัน
อันนี้ขายได้แน่ๆแล้ว
ระบาย มีสัญญาซื้อขายแน่นอนชัดเจนไม่ใช่เป็น เอ็ม โอ ยู นะฮะ คนออกมาบอกว่ามัน เอ็ม โอ ยู เนี่ยจริงๆแล้ว เอ็ม โอ ยู เราก็มีเซ็นแต่หลังจากเซ็น เอ็ม โอ ยู แล้วเนี่ยเรายังต้องไปทำรายละเอียดเพื่อจะตกลงทำสัญญาซื้อขาย เจ็ดล้านกว่าตันเนี่ยเป็นสัญญาซื้อขายเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ในเจ็ดล้านกว่าตันนี้ก็มีการทยอยส่งมอบไปแล้วบางส่วนนะครับ
ประเทศไหนบ้างคะเจ็ดล้านตัน
ก็มีทั้ง อินโดนีเซียที่ที่ ช่วงต้นปีนะฮะแล้วก็มีโกเดวัวนะฮะมีประเทศจีนอะไรเหล่านี้นะก็มีอยู่ สามสี่ แห่งที่เขาตกลงซื้อขายกับเรา แล้วเราก็จะต้องเร่งส่งมอบคือคำว่าส่งมอบนี่ก็หมายว่าให้เขารีบมารับออกไปจากโกดัง เพื่อที่เราจะได้ ฟรีอัพ ทำให้มันมีพื้นที่ว่างนะเวลาเรารับมอบข้าวมามันจะได้มีที่เก็บแต่จริงๆขณะนี้ถามว่ามันเข้าจุดวิกฤตไหมเรื่องไม่มีที่เก็บก็ตอบว่าไม่วิกฤตนะครับ
ค่ะ
ผมก็เชิญ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาหารือนะฮะว่าตกลงว่าขณะนี้เรา รับข้าวที่จะเข้ามาในฤดูกาลใหม่เนี่ยได้ไหมก็ทุกฝ่ายก็ยืนยันว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
ถ้าขายได้เจ็ดล้านตันที่เหลือในสต็อกจริงๆที่จะต้องลงสีต่างๆต้องเก็บไว้รวมแล้วทั้งประเทศนี่เหลือเท่าไหร่คะ
ข้าวที่อยู่ในมือรัฐบาลจริงๆเนี่ยมีอยู่สี่ล้านกว่าตัน นะครับที่จะต้องระบายเพิ่มเติมที่จะต้องที่ที่เอาไประบายหรือเอาไปขายได้
ที่ต้อง ที่จะต้องหารัฐบาลของประเทศต่างๆเนี่ยมาซื้อ
หาผู้ซื้อ <coughs> ครับ ใช่ครับทีนี้ในขณะนี้เนื่องจากว่า ฤดูกาลนาปรังที่เพิ่งผ่านพ้นไปเนี่ยนะฮะ ปีนี้เป็นปีที่ค่อนข้างพิเศษ สืบเนื่องจากเหตุการณ์น้ำท่วมเมื่อปลายปีที่แล้ว ชาวนาเนี่ยในพื้นที่ภาคกลางกับภาคเหนือตอนล่างเนี่ยถูกพื้นถูกกระทบจากน้ำท่วม ก็ผลผลิตแถวนั้นจะเสียหาย ก็จะมาเริ่มปลูกได้ก็ประมาณสักเดือนพฤศจิกายนปีห้าสี่นะฮะก็เก็บเกี่ยวเอามาเดือนมีนาเมษา เมื่อเก็บเกี่ยวแล้วเอามาเข้าโครงการเนี่ยก็บังเอิญว่า ปลูกในช่วงฤดูกาลนาปีแต่มาเก็บในฤดูกาลนาปรัง ก็เอามาเข้าโครงการรับจำนำ พอเก็บเกี่ยวปุ๊บเขาก็มีการปลูกรอบที่สอง รอบสองเนี่ยจะมาโผล่เก็บเกี่ยวได้ก็ในช่วงเดือนกรกฎาคมสิงหากันยาซึ่งซึ่งสองสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะ ดังนั้นเนี่ยในปีนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ปริมาณข้าวในช่วงนาปรังเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ สามถึงสี่ ล้านตัน
ก็หมายความว่าจะต้องมีสต็อกเพิ่มอีกจากสี่ล้านที่มีอยู่เพิ่มอีกสามล้านก็ต้องเจ็ดล้านที่ต้องหาคนมาซื้อให้ได้
เอาไม่ได้ไม่ได้คือผมผมพูดสี่ล้านกว่าตันนะคือข้าวข้าวสาร ไอ้ตัวเลขที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่นี้คือข้าวเปลือกมันต้องเอาไปสีแปรสภาพนะครับดังนั้นการสีแปรสภาพเนี่ยก็จะ ส่งเข้ามาให้กับรัฐบาลต่อไปอันในขณะนี้ก็อยู่ในช่วงระหว่างสีแปรสภาพของข้าวเปลือกที่รับมาจากโครงการฤดูนาปรัง ดังนั้นนาปีที่จะเริ่มในช่วงนี้นะครับซึ่งนาปีเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่แถวภาคอีสาน ข้าวหอมมะลิเอยอะไรเอยต่างๆซึ่งจะเป็นข้าวที่มีคุณภาพดีทั้งอีสานจะไม่มีปัญหาเรื่องเรื่องเรื่องโรงสีแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องที่เก็บนะครับ
ท่านรัฐมนตรีดูเหมือนจะมั่นอกมั่นใจกับโครงการรับจำนำข้าวนี้มากส่วนหนึ่งเป็นการส่งสัญญาณชัดเจนมาจากทางพันตำรวจโททักษิณด้วยหรือเปล่าคะที่บอกว่ายังไงต้องเดินหน้าโครงการนี้แน่นอน
ไม่ไม่เกี่ยวข้องเลยครับอันนี้เป็นโครงการซึ่งรัฐบาลประกาศเป็นนโยบายในช่วงรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
แต่ขนาดกระทรวงต่าง
เป็นเป็นสัญญาประชาคมแล้วเราก็ได้มีการ ประกาศในเรื่องนี้เป็นนโยบายเร่งด่วน สิบหก เรื่อง ในการ ที่ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยเข้าสู่ ตำแหน่งครั้งครั้งแรกที่รัฐสภา ดังนั้นเนี่ยยังไงเราก็ต้องเดินหน้า
ไม่หวั่นไหวกับการเสียแชมป์ส่งออกของไทยในเรื่องส่งออกข้าวเหรอคะตอนนี้เวียดนามแซงหน้าไปแล้ว
เรา เราเป็นแชมป์มาสามสิบปีแต่ชาวนา ไม่มีทางโงหัวได้เลยยากจนข้นแค้นมาโดยตลอดเราเป็นแชมป์ ข้าวราคาถูกเราดีใจไหมครับ ทำไมเราไม่เป็นแชมป์ข้าวคุณภาพดีราคาแพง ก็ก็อยากจะเรียน
หมายความว่ารัฐบาลยินดีรับซื้อราคาข้าวแพง
คือเราต้องการให้ชาวนากินดีอยู่ดีมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีคุณภาพชีวิตในสังคม ที่เป็นธรรม ใช่ไหมฮะก็อยากจะให้เขาได้มีรายได้ที่สูงขึ้น เราก็จะเดินหน้าในรอบนี้นะฮะที่กำลังทำกันอยู่ในรอบที่สองเนี่ยเราก็ยังคงราคาข้าวในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน กับ สองหมื่น อยู่เหมือนเดิม
ในระยะยาวจะเกิดอะไรขึ้นกับการส่งออกคะถ้าเกิดเป็นอย่างนี้หมายความว่า ข้าวก็จะไม่ใช่สินค้าที่เป็นหน้าเป็นตาของประเทศไทยอีกต่อไป
คือมันมีหลายวิธีนะครับคุณณัฐาคือผมผมมองว่าจริงๆแล้วในขณะนี้เป็นโอกาสที่ดีสำหรับประเทศไทยด้วยซ้ำไปเพราะเหตุใดถึงพูดเช่นนี้เพราะว่าในกลุ่มอาเซียนเนี่ยมีอยู่ประมาณห้าประเทศที่ปลูกข้าวแล้วมีเหลือเพื่อการส่งออก ประเทศไทยเนี่ย ใหญ่ที่สุด นะครับเราปลูกข้าวเนี่ยสามสิบห้าล้านตันข้าวเปลือก แปลออกมาเป็นข้าวสารได้ก็ประมาณสักครึ่งหนึ่งนะ ส่วนหนึ่งก็บริโภคในประเทศนะครับประมาณ แปดเก้า ล้านตันเอาไปเข้าโรงงานอุตสาหกรรมทำเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวบ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่ที่เหลือก็คือสำหรับส่งออก ทีนี้ เพื่อนบ้านเราก็คือเขมรกัมพูชาเวียดนามลาวกับพม่านะครับ ทั้งหมดห้าประเทศในกลุ่มอาเซียนเนี่ยส่งออกข้าว ไปในตลาดโลก นะประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด ล้านตันต่อปี ตลาดโลกมีความต้องการบริโภคข้าวสามสิบสองล้านตันต่อปีเราเนี่ยส่งออกครึ่งหนึ่งละ หรือ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเนี่ยขณะนี้ผมก็เดินสายหารือกับประเทศ เพื่อนบ้านเรา เราจะทำความร่วมมือระหว่างกันนะครับเพื่อจะยกระดับ การค้าข้าวของโลก นะครับทั้งในเรื่องคุณภาพแล้วก็ในเรื่องของตลาด
แต่สำหรับการแก้ปัญหาในเมืองไทยนะคะเรื่องความเป็นห่วงเรื่องของสต็อกข้าวคุณภาพต่างๆที่จะเกิดขึ้น ถึงกับเปรียบว่าข้าวเนี่ยไม่ใช่ทองเก็บไว้ในสต็อกมีวันเสียข้าวอาจจะเน่าเหม็นแล้วก็ไม่สามารถนำมาขายได้ผิดกับทองถ้าเก็บไว้มากๆก็จะยิ่งราคาสูงขึ้น
คือมันมีวิธีการเก็บข้าวให้อยู่ได้นานๆก็มี แต่ว่าประเทศไทยเนี่ยเรายังมีเทคโนโลยีเหล่านั้นเนี่ยน้อยมาก การเก็บข้าวให้อยู่ได้สามปีห้าปีสิบปีมีครับและเทคโนโลยีเนี่ยมีในโลก นะโดยวิธีการเก็บในไซโลมีการควบคุมอุณหภูมิแต่สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันต้องใช้การลงทุนขณะนี้เนี่ยเรากำลังคิดที่จะทำเรื่องของความมั่นคงทางอาหารให้กับโลก แล้วเรื่องของความมั่นคงทางอาหารเนี่ยเป็นสิ่งที่มีการพูดกันมากที่สุดในขณะนี้ไม่ว่าจะอยู่ในเวทีใด เราไปที่เอเปกก็พูดเราไปกลุ่มอาเซียนก็พูด แล้วขณะนี้ผมเองเนี่ยได้รับมอบหมายจากท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยให้เอาเรื่องนี้ไปคุยกับกลุ่มประเทศอาหรับ ซึ่งกลุ่มประเทศอาหรับเนี่ยไม่มีอาหารเป็นของตนเองนะฮะทุกอย่างต้องซื้อเขารับประทานหมดนะต้อง import หมดทุกอย่างดังนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถสร้างความร่วมมือตรงนี้ได้นะครับเราก็จะเป็นแหล่งอาหารที่จะเอาไปป้อนให้กลุ่มประเทศในอาหรับ แล้วเราจะทำความมั่นคงทางอาหารเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ข้าวที่มีอยู่อาจจะไม่พอในอนาคตก็ได้นะครับเราต้องทำให้เพิ่มมากขึ้นแต่ว่าสิ่งที่เราต้องคิด เราต้องวางแผนไว้ก็คือว่าวิธีการเก็บรักษา
นั่นก็จะเป็นแนวทางการแก้ปัญหาระยะยาวนะคะแต่เรื่องงบประมาณสำหรับการเดินหน้าล็อตสองเนี่ยที่ดูแล้วมีเสียงสะท้อนเป็นห่วงกันมากกับการใช้งบประมาณสี่แสนล้านบาทเดินหน้ามาแล้วเดินหน้า
ครับ ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ท่านรัฐมนตรียืนยันหนึ่งตุลาคมเมื่อวานนี้
ครับ ครับ ครับ
ตรงนี้จะเอาเงินมาจากไหนคะ
สี่แสนห้าพันล้านนี่คือกรอบที่จะใช้ทั้งหมด ยี่สิบห้าล้านตันข้าวเปลือก นะฮะนาปีบวกนาปรังนาปีสิบห้านาปรังสิบ กรอบที่ใช้ทั้งหมดเนี่ยคือ สี่แสนห้าพัน แต่วันนี้เรานำเสนอครม.แล้วเราก็ได้รายงานให้ครม.ได้รับทราบว่า ข้าวที่เรารับมาแล้วในฤดูกาลที่ผ่านมานั้นเนี่ยขณะนี้เรามีการระบายออกไปแล้วจำนวนเท่าไหร่ แล้วกระแสเงินสดที่กำลังหมุนกลับเข้ามาในโครงการเนี่ยมีอยู่จำนวนเท่าไหร่ นะฮะ จนถึงเดือนธันวาคมปีนี้ เราจะมีกระแสเงินสดที่จะคืนให้กับกระทรวงคลังเนี่ยได้ประมาณ แปดหมื่นห้าพัน ล้าน แล้วไตรมาสที่หนึ่งของปีห้าหกเราจะคืนได้อีกประมาณ สี่หมื่น ล้าน สองส่วนนี้ก็จะเป็นเงินอยู่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าล้าน ในช่วงฤดูกาลนาปีซึ่งจะเป็นช่วงที่มีข้าวเปลือกเนี่ยเข้ามามากที่สุดเนี่ย เราจะใช้เงินทั้งหมด สองแสนสี่หมื่น ล้านดังนั้นเนี่ย พีคสูงสุด นะสิ่งที่เราต้องการเพิ่มเติมก็เพียงแค่แสนกว่าล้านเท่านั้นเอง ที่เหลือเราก็จะใช้วิธีการหมุนเวียนกระแสเงินสดต่อไปดังนั้นเนี่ยไอการที่ เราดำเนินโครงการต่อไปเนี่ย เราจึงขอความเห็นชอบจากครม.เพื่อให้ กระทรวงคลังค้ำประกันเงินกู้ให้กับธกส.อีกสูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้าน จากที่เราเคยได้รับมาเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยแล้วเราใช้วงเงินที่เป็นเงินกู้ไปเพียง สองแสนหกหมื่นเก้าพัน ล้าน บวกกับแสนห้าที่กำลังจะขอกู้เพิ่มก็ประมาณสักสี่แสนหนึ่ง อันนี้คือวงทั้งหมดในช่วงตั้งแต่ เดือนตุลาคมปีห้าสี่แล้วเราจะใช้วงเงินเนี้ยเป็นเงินกู้เนี่ยไปจนถึงปีห้าหก ที่เหลือก็จะเป็นเงินหมุนเวียน
ค่ะ สำหรับเสียงทักท้วงที่เกิดขึ้นว่าในระยะยาวชาวนาเองก็จะประสบปัญหาย่ำแย่ไปเองเพราะว่าตอนนี้ด้วยราคาของการเข้าสู่โครงการรับจำนำข้าวราคาสูงเป็นที่น่าดึงดูดต่อไปชาวนาอาจจะยิ่งเร่งปลูกข้าวแล้วก็จะทำให้โครงสร้างของการปลูกข้าวในไทยเนี่ยเสียไปหมดเลยกลายเป็นว่าอะไรก็ต้องปลูกข้าวปลูกข้าว
ครับ ผมกราบเรียน ข้อมูลเบื้องต้นไปเมื่อสักครู่นี้แหละนะฮะว่าพื้นที่ที่จะปลูกข้าวได้ในประเทศไทยเนี่ยมีประมาณหกสิบล้านไร่ การที่จะขยายพื้นที่ปลูกเนี่ยคงทำได้ไม่ง่ายนัก ความหมายคืออะไรคุณต้องไปล้มต้นยาง คุณต้องไปล้มต้นปาล์ม ซึ่งผมคิดว่า ไม่มีใครทำหรอกฮะเพราะว่า พืชอื่นๆเนี่ยราคาดีกว่าข้าวก็มีเยอะแยะ แล้วการปลูกข้าวที่จะให้ได้ผลผลิตดีๆเนี่ยมันก็มีพื้นที่ปลูกอยู่ เพียงแค่บางพื้นที่ในประเทศไทยอย่างเช่นภาคกลางซึ่งเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยแร่ธาตุ หรือภาคอีสานที่ปลูกข้าวหอมมะลิดีๆ ฉะนั้นเนี่ยการที่จะเพิ่มพื้นที่ปลูกเนี่ยทำได้ไม่ง่ายอันที่สองการที่จะเพิ่มยิวต่อไร่เนี่ย ก็คงต้องใช้เวลา แต่ถามว่ามีคนคิดไหมก็ยอมรับว่ามี มีกระแสออกมาถึงขนาดว่า คนที่มีที่ดินขนาดนี้ก็ เอามาปล่อยให้เช่าเพื่อจะให้ชาวนามาเอาเช่าแล้วไปปลูกข้าว มี ความคิดไปถึงขนาดที่ว่า จะไปซื้อที่ดินเพื่อเอามาปลูกข้าวก็มีเป็นการลงทุนในลักษณะเช่นนั้นแต่ผมกราบเรียนอย่างนี้ครับว่า ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ ลักษณะของโครงการจะยังไม่เปลี่ยนแปลงก็คือว่าเราจะโฟกัสไปที่กลุ่มเกษตรกรรายย่อยนะครับแล้วก็เรามีการตรวจสอบโดยกระทรวงเกษตรแล้วขณะนี้เราจะใช้ระบบดาวเทียมระบบ ไอ ที เข้ามา บริหารจัดการ นะครับโดยเอาดาวเทียมเนี่ยมามา
ค่ะ
ดูพื้นที่ในประเทศไทยว่าพื้นที่ตรงไหนบ้างที่มีการปลูกข้าวไม่ปลูกข้าวปลูกพื้นเป็นพืชอะไรเนี่ยนะฮะเสร็จแล้วจะมีการเอาข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมาบูรณาการระหว่างกระทรวงเกษตร ธกส อคส อตก นะฮะ แล้วก็กระทรวงพาณิชย์คือกรมการค้าภายใน นะกับกระทรวงมหาดไทยเพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยการที่จะบอกว่ามีข้าวจำนวนเท่านั้นเท่านี้เพิ่มขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่าคง ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆ
อีกหนึ่งข้อเสนอจากนักวิชาการที่ทักท้วงเรื่องนี้นะคะบอกว่าการราคาที่รับจำนำข้าวเนี่ยควรจะถูกลงจากตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทก็น่าจะลดลงเป็นหมื่นต้นๆ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทแล้วก็จำกัดว่าแต่ละครัวเรือนควรจะ
ครับ
รับส่งมาจำนำได้แค่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ตันตรงนี้จะรับไปพิจารณาหรือเปล่า
ครับ ก็ยินดีรับไปพิจารณาครับแล้วว่าก็กราบเรียนว่าการที่เราไปกดราคาข้าวให้ต่ำลงเนี่ยท้ายที่สุดแล้วมันก็ไปกระทบที่ชาวนา เพราะชาวนาเนี่ยเวลาเขาปลูกข้าวเนี่ยเขามีต้นทุน ทั้งเมล็ดพันธุ์ ทั้งปุ๋ยทั้งอะไรต่างๆนานานะ แล้วการคำนวณต้นทุนเนี่ยกระทรวงเกษตรเขาก็จะมีราคาที่สามารถ ชี้แจงได้ว่าต้นทุนต่อไร่ต่อกิโลต่อตันเท่าไหร่ ดังนั้นเนี่ยยิ่งเราไปกดราคารับซื้อต่ำลง ก็จะทำให้ชาวนาเนี่ยไม่สามารถจะอยู่ได้ในราคาต้นทุนที่เขาทำ
ถ้าท่านรัฐมนตรีได้เจอกับรัฐมนตรีพาณิชย์ของเวียดนาม แล้วเขาเดินเข้ามาขอบคุณบอกว่าขอบคุณนะที่ทำให้เขาได้เป็นแชมป์ส่งออกข้าวท่านจะตอบเขาว่าไงคะ
ผมกับเวียดนามคุยกันอยู่เสมอนะครับรัฐมนตรีการค้าเวียดนามคุยกันหลายรอบหลายรอบนะครับเรื่องของความร่วมมือ ในอนาคตเนี่ยขณะนี้ไม่ต้องว่าในอนาคตขณะนี้เรามีการประชุมกันไปแล้วสองครั้งเพื่อจะจัดตั้งสมาพันธ์ประเทศผู้ผลิตข้าวเพื่อการส่งออก แล้วก็ประเทศไทยกับเวียดนามเนี่ยก็จะเป็นหลักเพราะว่ามีสองประเทศที่มีการปลูกข้าวมากที่สุด กัมพูชาก็จะเป็นสมาชิกในกลุ่มลาวกับพม่าก็จะเป็นสมาชิกก็จะมีอยู่ห้ากลุ่มห้าประเทศด้วยกัน แล้วความร่วมมือตรงนี้ในหลังจากนี้ไปเนี่ย จะมีการ บริหารจัดการเรื่องของคุณภาพเรื่องของปริมาณและก็เรื่องของการตลาด รวมไปถึงเรื่องของ segment ของตลาดด้วยว่าใครควรจะขายให้ใครที่ไหนตรงนั้นเนี่ยจะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุด มันไม่มีใครจะได้ แชมป์อะไรนั่นมากมายเพราะว่าการขาย ข้าวได้มากๆในขณะที่ชาวนาในประเทศของตนเองยากจนเนี่ยผมก็คิดว่าเวียดนามเองคงไม่ประสงค์ที่จะให้เป็นเช่นนั้นตลอดไป
ค่ะเอาละค่ะเป็นเสียงสะท้อนนะคะจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะคุณบุญทรงเตริยาภิรมย์ยืนยันว่าจะต้องเดินหน้าโครงการรับจำนำข้าวนะคะผลดีผลเสียก็ต้องติดตามกันยาวๆค่ะวันนี้ขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ทั้งหมดคือตอบโจทย์สำหรับคืนนี้ค่ะดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินสวัสดีค่ะ